พิธายังยิ้มได้หลังศาลรัฐธรรมนูญสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่สส 8 พรรคร่วมจับมือให้กำลังใจ หลังศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ เหตุมีชื่อถือครองหุ้นสื่อไอทีวี สส 8 พรรคร่วมจับมือให้กำลังใจจำนวนมาก หลังศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์รับคำร้องวินิจฉัยคุณสมบัตินายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล และแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี จากเหตุมีชื่อถือครองหุ้นสื่อบริษัทไอทีวีจำกัดมหาชน จำนวน 42,000 หุ้น พร้อมมีคำสั่งให้นายพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่สส ตั้งแต่วันที่ 19 กรกฎาคม 2566 จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยที่รัฐสภา ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เมื่อเวลา 12 นาฬิการะหว่างการประชุมรัฐสภา เพื่อโหวตนายกรัฐมนตรีทันทีที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ทราบผลคำวินิจฉัยของศาลได้ลุกขึ้นเดินออกจากห้องประชุม โดยมีสีหน้ายิ้มแย้ม และได้หันมาโบกมือให้กับสื่อมวลชน จากนั้นประมาณ 3 นาที นายพิธาได้เดินกลับมาเข้าที่นั่งของตนในห้องประชุมร่วมรัฐสภา โดยมีสสจากพรรคก้าวไกล รวมถึงสสจาก 8 พรรคร่วม เดินเข้ามาจับมือให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก